สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ จากเมื่อวานนะครับที่เรามีรายการใหม่เกิดขึ้นมานะครับ ก็คือรายการรถมือสองวันละคันนะครับ ตอนนี้รายการนั้นน่าเสียดายเหลือเกินนะครับ มีอายุแค่หนึ่ง อี พี เท่านั้นนะครับ เพราะว่าไปคิดมาแล้วเอารายการใหม่เลยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการรถราคาอะไรเอ่ยนะครับ มันจะมีมายมกอยู่ข้างหลังนี่เติมให้เลยนะครับรถราคาอะไรเอ่ยเพราะว่ารายการนี้นะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับรถมือสองเกรด A นะครับเพิ่งเข้าใหม่มาครับเพราะฉะนั้นยังไม่มีราคาแน่นอนนะครับ แต่เอามาให้ดูเอามาให้ชมมันก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับรถรายการรถอะไรนะครับเอ้ย รายการลดราคานะครับ ก็ มาชมกับ อี พี สอง คือคันนี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะกับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ E Plus นะครับปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เป็นกระบะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะลูกค้าเป็นเกียร์กระปุกนะครับ ขับสี่นะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สำหรับตัวนี้รถสวยมากนะครับ ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินหน้า Rocco แบบนี้นะครับ สังเกตได้จากพวกไฟหน้าได้เลยลูกค้านี่โปรเจคเตอร์มี daylight แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ตัว E plus ก็ต้องตัว G นะแต่ตัวนี้เรามาเป็นตัว E plus เพราะว่าภายในเขาจะเป็นเบาะผ้าเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ นะตัวนี้ได้มาเป็น Rocco สีบรอนซ์สวยงามนะ ลูกค้าสำหรับคันนี้แล้วนะครับ สภาพดีนะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าลูกค้าเห็นลูกค้าจะเห็นพวก คราบโคลนคราบอะไรต่างๆนะครับ บอกก่อนว่าอันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะรายการของเราเนี่ยให้ลูกค้าเห็นได้เลยว่าสภาพที่เข้ามาเดิมๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยร้านทำความสะอาดเดี๋ยวก็สวยแน่นอนนะลูกค้านี่แถมคันนี้นะเป็นรถบริษัท เพราะฉะนั้นการเข้าศูนย์ตรวจเช็คระยะอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องตามเวลานะครับเพราะบริษัทเขาเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ต้องตรวจเช็คตามเวลานะครับ มีการดูแลรถที่ค่อนข้างดีนะแต่อันนี้พอเราได้โอกาสได้เขามานะลูกค้า ก็เดี๋ยวจะมาเก็บงานสวยๆคาสปาให้สวยๆเลย รายการลดราคาของเรานะ ทั้งลดราคาอะไรเอ่ย และลดราคาพิเศษให้ด้วยสำหรับคนที่จองก่อนในช่วงที่เรายังไม่ได้เก็บงานไม่ได้คาสปาเพราะรถเพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยแต่ลูกค้าจองเรามีราคาพิเศษให้นะครับ จากธรรมดาแล้วนะลูกค้าตัวนี้น่าจะผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้านะ ตัดสินใจจองคันนี้จะผ่อนประมาณ แปดพัน เท่านั้นนะครับ เป็นราคาพิเศษให้เลยนะลดราคาพิเศษให้นะ อ่ะสำหรับตัวนี้นะรถบริษัทนะครับ เอาเข้ามาแล้วนี่ ที่เห็นไหม ฝ่ายฝ่ายกิจการเพื่อสังคมนะ อันนี้คือใครที่ได้รถคันนี้ไปเนี่ยรถคันนี้ประวัติโชคโชนมาก นี่
เป็นไงครับ
ก็คือแบบว่า ขับขี่ไปช่วยเหลือแบบทำงานเพื่อสังคม เพราะฉะนั้นคันนี้ได้บุญด้วยนะ เกี่ยวว่า
ไม่เกี่ยวสิ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวถือว่าเกี่ยวนะทำไปซื้อคันนี้ไปได้บุญด้วยนะ เพราะว่าคันนี้นี่ทำงานเพื่อสังคมมาเยอะนะครับ คันนี้สวยมากนะ E plus เนี่ยเขาก็จะเป็นนี่มาดูภายในกันนิดนึงเอาดูรอบคันก่อนดีกว่า อ่ะมามามานะนี่สวยเลยลูกค้านะครับ นี่เดี๋ยวพวกนี้เราเก็บงานคาสปาให้อยู่แล้วนะ นี่มีตัวเหล็กด้านหลังมาให้นะครับ สี่คูณสี่ four wheel drive เลยนะครับ
สิบหกครับผม
อ่าสิบ อะไรนะ นี่แล้วก็ด้านหลังก็จะมี ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวกล้องส่องถอยก็มีด้วย นะครับอ่าดูภายในกันนิดนึง ภายในกันนะครับ นี่เลยลูกค้าด้านในนะครับ เป็นเบาะผ้านะสีดำนะ สวยๆนะ สภาพยังดีอยู่เลยนะครับ ก็มีฝุ่นนิดนึงนะ อย่างที่บอกไปพวงมาลัย power multi function หน้าจอมีกล้องส่องถอย
ว้าว
นะตรงกลางหน้าจอมีกล้องส่องถอยด้วย
ครับ
นะครับ รถสวยมากสภาพดีนะคัดประวัติคัดสภาพมาให้แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นรถ บริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นดูแลดีแน่นอนนี่ ด้านหลังเบาะไม่ยุบไม่ย้วยเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆของรถนี่ก็ดีนะ นี่ ใครสนใจนะ กระบะสวยๆนะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด รถเพิ่งเข้าใหม่ของเรานะครับ ก็บอกไปแล้วว่าราคาพิเศษนะครับ กับรายการใหม่ของเรารายการรถราคานะครับ ก็ติดต่อมาที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ at sign RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ขอไปก่อนพรุ่งนี้ อี พี สาม มาแน่นอน วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ